มีคำอวยพร ครับ ขอบคุณมากนะครับ เล่าต่อได้ยัง มีก้อนไหม อ่าผมก็เล่าก่อนเมื่อกี้ก็ ผมก็วาดมาสองวันวาดแล้ว มันลายเส้นมันก็แบบว่าไม่โดนใจนะสุดท้ายผม ระบายแม่งเลย ใช้การระบายเลยใช้การระบายแบบทึบๆแล้วก็ แล้วก็ลงสีเอาน่ารักใช่ไหมฮะ นะ ผมว่าน่ารักอยู่แล้วนะ ขอบคุณมากนะครับ ใครไม่มีก็ฝากได้นะฮะ หมดแล้วออกหมดเลยเหรอครับ โหขายดีมาก กลัวดิ กลัวเขาจะขายไม่ได้ถ้าผมทำขายอ่ะ อันนี้เป็นแบบว่าการมอบทุนการศึกษาให้กับเด็กๆด้วยนะครับก็ฝากด้วยครับ ตั้งใจทำมากๆเลยครับ